พวกเราเป็นนิสิตจากคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ซึ่งในวิดีโอนี้พวกเราจะมาพูดอธิบายการทำงานสนาม การทำวงรอบด้วยกล้องระดับ และวิธีการคำนวณ การปรับแก้ ค่า error ที่ได้จากการทำงานสนาม จะอยู่ในรายวิชา Surveying หรือสำรวจนั่นเอง ในงานสนามครั้งนี้จะไม่ขอพูดถึงการตั้งกล้องระดับและการอ่านค่าไม้ระดับ เพราะคิดว่าผู้ชมที่ชมวิดีโอนี้ จะทำการตั้งกล้องระดับและการอ่านค่าไม้ระดับ เป็นกันอยู่แล้วครับ
ก่อนจะไปรู้ว่าวิธีการทำงานสนามครั้งนี้ ทำอย่างไร เราจะไปรู้ก่อนว่าวิธีการทำงานสนามครั้งนี้ มีประโยชน์อย่างไร ในงานสำรวจ เชิญครับ
วัตถุประสงค์ของการทำวงรอบระดับนะครับ เพื่อให้สามารถถ่ายค่าระดับ จากจุดที่เราทราบค่า ระดับไปยังจุดต่างๆ ที่เราต้องการอยากจะทราบค่าระดับนะครับ และเพื่อให้สามารถปรับแก้ค่าระดับ ค่าความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้น ครับ
อุปกรณ์ที่ใช้ในงานสนาม การทำวงรอบด้วยกล้องระดับ มีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ
ต่อไปนะครับ กับผม จะมาอธิบายขั้นตอน การปฏิบัติงาน การทำงานสนาม การทำวงรอบด้วยกล้องระดับนะครับ ซึ่งกลุ่มกับผม จะสาธิต ขั้นตอนการปฏิบัติงาน การทำวงรอบด้วยกล้องระดับด้วยโปรแกรม SketchUp นะครับ ไปชมการปฏิบัติงานได้เลยครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปฏิบัติงานสนาม การทำวงรอบด้วยกล้องระดับ จะทำการยกตัวอย่างมาทั้งหมด ห้า หมุด หมุดที่หนึ่งนะครับ บี เอ็ม นะครับ หมุดที่หนึ่ง หมุดที่สอง หมุดที่สาม หมุดที่สี่ และหมุดที่ห้าครับ ขั้นตอนแรก นำไม้สตาฟ ไปตั้งไว้ที่หัวหมุด บี เอ็ม หรือหมุดที่หนึ่ง หมุดนี้เราจะรู้ค่าระดับ ว่ามีความสูง จากระดับน้ำทะเลปานกลางเท่าไหร่ หมุด บี เอ็ม นะครับ เราจะรู้ว่า สูงจาก น้ำทะเลปานกลางเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนำกล้อง นำกล้องระดับนะครับ ไปตั้งที่จุดกึ่งกลางระหว่างหมุด บี เอ็ม กับหมุดที่สองนะครับ ต่อไป ส่องกล้อง ไปยังจุด บี เอ็ม นะครับ เราจะเห็นว่าในกล้องที่เราส่องนั้นมีทั้งหมดสามสายใยให้อ่าน ให้เราอ่านทั้งหมดสามสายใยเลยนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด ทั้งบนทั้งกลางและล่างนะครับ จากนั้น นำค่าที่ได้ที่เราส่องเมื่อกี้ มาจดบันทึก ลงบนตารางการคำนวณนะครับ ค่าที่เราอ่านได้จะเป็นค่า backsight หรือค่าไม้หลังนะครับ นี่ครับหมุดที่หนึ่งเราเขียนไว้ ตอนแรก สายใยบน เราอ่านได้ หนึ่งจุดสองสองศูนย์ นะครับ สายใยกลางเราอ่านได้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ และสายใยล่างเราอ่านได้ ศูนย์จุด เจ็ดเก้าสี่ นะครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ หมุนหน้ากล้อง ไปยังหมุดที่สองนะครับ โดยต้องระวังไม่ให้เกิดการกระทบกระเทือนของขากล้องนะครับ จากนั้น ส่องกล้อง ไปยังหมุดที่สอง เหมือนเดิมนะครับ อ่านค่าทั้งหมดสามสายใยเหมือนเดิม จากนั้นนำค่าที่ได้ มาจดบันทึกผลลงในตารางการคำนวณนะครับ ค่าที่ได้จะเป็นค่าไม้หน้า หรือค่าโฟไซส์นะครับ ได้แล้วค่า หนึ่งจุด หนึ่งสี่ศูนย์ สายกลางได้ ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์ สายล่างได้ ศูนย์จุดเจ็ด สองศูนย์ ขั้นตอนที่สามนะครับ ทำการย้ายกล้อง ไปตั้งอยู่ประมาณกึ่งกลาง ของ หมุดที่สองและหมุดที่สามนะครับ จากนั้นนำไม้สตาฟ ไปตั้งไว้ยังหมุดที่สองนะครับ ทำการส่องกล้อง กลับไปยังหมุดที่สองนะครับ จากนั้นก็อ่านค่าทั้งหมดสามสายใยเหมือนเดิม นำค่าที่ได้ ไปบันทึกผล ลงในตารางการคำนวณนะครับ ค่าที่ได้จะเป็นค่าไม้หลังนะครับ หรือเรียกว่า backsight นะครับ นี่ครับหมุดที่สอง ค่าไม้หลัง สายใยบนนะครับได้ หนึ่งจุดห้าสองศูนย์ นะครับ สายใยกลาง หนึ่งจุดสองห้าหก สายใยล่างนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง นะครับ ต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนที่สี่นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หมุนหน้ากล้อง ไปหายังหมุดที่สามนะครับ นี่ครับ โดยต้องระวังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ให้เกิดการกระทบกระเทือน ของขากล้องนะครับ จากนั้น ส่องกล้อง ไปยังจุดที่สามนะครับ อ่านค่าทั้งหมดสามสายใยเหมือนเดิม นำค่าที่ได้ มาบันทึก ผลลงในตารางการคำนวณ ค่าที่ได้จะเป็นค่าไม้หน้านะครับ ค่าที่อ่านได้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์แปดห้า ศูนย์จุด แปดสองสี่ ศูนย์จุด ห้าหก สาม นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ คือ ย้ายกล้องไปตั้งที่ประมาณกึ่งกลางของหมุดที่สาม ครับ และหมุดที่สี่นะครับ ทำการส่อง ไปยังหมุดที่สาม จะเป็นค่า backsight นะครับ อ่านค่า สามสายใยเหมือนเดิม นะครับ เป็น backsight อ่านค่าสามสายใยเหมือนเดิม จากนั้นนำค่าที่ได้ไปบันทึกลงในตารางการคำนวณ จากนั้น หมุนหน้ากล้อง ไปยังหมุดที่สี่ แล้วส่องกล้อง ไปเหมือนเดิมนะครับ อ่านค่าสามสายใยเหมือนเดิม ค่าที่ส่องได้ จะเป็นค่า โฟร์ไซส์ นะครับ นำค่าที่ได้ไปบันทึกผลลงในตารางการคำนวณครับ ต่อไปทำการย้ายกล้อง ไปตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างหมุดที่ สี่ และหมุดที่ห้านะครับ เหมือนเดิมนะครับทำการส่องกล้อง กลับไปยังหมุดที่สี่ อ่านค่าสามสายใยเหมือนเดิม ค่าที่อ่านได้จะเป็นค่า backsight นะครับ นำค่าที่ได้ ไปบันทึกลงในตารางการคำนวณครับ จากนั้น ทำการหมุนหน้ากล้อง ส่องไปยังหมุดที่ห้านะครับนี่ครับ เหมือนเดิมนะครับอ่านค่าสามสายใยเหมือนเดิม ค่าที่ได้จะเป็นค่าของ foresight นะครับนำค่าที่ได้ไปจดบันทึกลงในตารางการคำนวณ ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในการทำวงรอบด้วยกล้องระดับแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า เมื่อส่องกล้องจนครบทุกหมุดแล้ว หมุดสุดท้ายจะเป็นหมุดเดียวกับหมุดที่เริ่มต้นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ให้เราส่องกล้อง ไปยังหมุดที่ห้า หมุดที่ห้านะครับ ค่าที่ได้จะเป็นค่า backsight ครับ นำค่าที่ได้ ไปบันทึกลงในตารางการคำนวณเหมือนเดิมครับ จากนั้นหมุนหน้ากล้อง ไปยังหมุดที่หนึ่ง หรือหมุดเริ่มต้น ส่องกลับไปเหมือนเดิมนะครับ ค่าที่อ่านได้จะเป็นค่า foresight นะครับ อ่านค่า สามสายใยเหมือนเดิมนำค่าที่ได้ไปบันทึกผลลงในตารางการคำนวณนะครับ เมื่อทำการส่องจนครบทุกหมุดแล้ว เราจะได้ตารางคำนวณออกมา เป็นดังนี้ครับ นี่นะครับเป็นรูปร่างหน้าตาของตารางการคำนวณ ที่ส่องจนครบ ทั้งหมดห้าหมุดแล้วนะครับ ต่อไป จะเป็นการคำนวณในเรื่องของค่าระดับและการปรับแก้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ วิธีการปฏิบัติงานการทำวงรอบด้วยกล้องระดับนะครับ เราก็จะได้ข้อมูลออกมาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าข้อมูลดิบนะครับ ซึ่งต่อไป จะเป็นการคำนวณ หาค่าระดับและการปรับแก้นะครับ
จากการกรอกข้อมูลที่ได้จากงานสนาม ต่อไปจะเป็นการคำนวณในช่องต่างๆของตารางคำนวณนะครับ จะเริ่มกันที่ ไม้หลังก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ช่อง U ลบ M หรือสายใยบนลบสายใยกลาง คือสายใยบนลบสายใยกลาง ได้เป็นช่องนี้ออกมา เท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่งสาม ถัดมาจะเป็นช่องของ M ลบ L คือช่องสายใยกลางลบสายใยล่าง ได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่งสาม ช่องถัดมาจะเป็นค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยได้จากการบวกกันทั้งสามสายใยแล้วหารด้วยสามก็คือ นำสายใยบนบวกสายใยกลางบวกสายใยล่างหารด้วยสามจะได้เป็นค่าเฉลี่ยออกมา ทำการคำนวณได้ค่า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ช่องถัดมาคือช่องระยะทาง ได้จากการคำนวณ โดยนำสายใยบนลบสายใยล่าง สายใยบนลบสายใยล่าง คูณด้วยหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยในที่นี้คือพลังขยายของกล้องที่ทำงานสนามในครั้งนี้นั่นเองนะครับ คำนวณออกมาได้ค่า สี่สิบสองจุดหก เมตร ถัดมาเราก็จะมาทำในส่วนของไม้หน้านะครับ U ลบ M U ลบ M ก็คือค่า สายใยบนลบสายใยกลาง ได้เป็นค่า U ลบ M ออกมา คำนวณ ออกมาได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง หนึ่ง ศูนย์ ช่องถัดมาจะเป็นของช่อง M ลบ L คือสายใยกลางลบสายใยล่าง ได้เป็นค่า M ลบ L ออกมา คำนวณ ได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองหนึ่งศูนย์ ค่าเฉลี่ย ก็เหมือนเดิมครับ นำสามสายใยบวกกันแล้วหารด้วยสามครับ คำนวณออกมาได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์ ระยะทาง ระยะทางนะครับ ได้จากนำเอาสายใยบนลบสายใยล่าง คือสายใยบนลบสายใยล่าง คูณด้วยหนึ่งร้อย ทวนอีกครั้งนะครับ หนึ่งร้อยนี้คือ พลังขยายของกล้องระดับ ในการสนามครั้งนี้นะครับ คำนวณออกมา ได้ค่าเท่ากับ สี่สิบสอง เมตร ต่อไปเราก็จะมาคำนวณในส่วนที่ยังเหลืออยู่นะครับ ทางเราได้คำนวณไว้แล้ว หน้าตาจะออกมาประมาณนี้ครับ ก่อนจะมารู้จักช่องความสูงแกนกล้องนะครับ ช่องนี้ครับ เราจะมาทำความรู้จักกับช่องของค่าระดับหรือค่า elevation ก่อนนะครับ ค่า elevation คือค่าที่ได้จากการอ้างอิงของระดับน้ำทะเลปานกลาง เราจะสมมุติขึ้นมาว่ามันคือ หนึ่งร้อยสิบ ครับ จากนั้นจะกลับมาที่ช่องค่าความสูงแกนกล้องนะครับ เอช ไอ นั่นเองนะครับ เอช ไอ ได้จากการนำเอา elevation บวกค่าเฉลี่ยของไม้หลัง ก็คือ elevation บวกค่าเฉลี่ยของ backsight ได้เป็นค่าความสูงแกนกล้องออกมา เช่น หนึ่งร้อยสิบ บวกกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด จะได้เป็นค่า หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด กลับมาที่ช่องค่าระดับนะครับ หรือ elevation นะครับ ได้จากการนำเอา เอช ไอ ลบกับค่าเฉลี่ยของไม้หน้าหรือ foresight ตัวนี้นะครับ ได้เป็นค่าระดับออกมา เช่น หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ลบกับ ศูนย์จุดเก้าสามศูนย์ ได้ค่า หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเจ็ด จากนั้นก็กลับมาที่กล้อง กลับมาที่ช่องของความสูงแกนกล้องหรือค่า เอช ไอ ครับ ตัวนี้นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ นำเอาค่าระดับหรือ elevation ตัวนี้นะครับ บวกกับค่าเฉลี่ยของไม้หลังตัวนี้ครับ ได้เป็นค่าความสูงแกนกล้องออกมา เท่ากับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดสามสามสาม ทำไปเรื่อยๆ จนครบทุกหมุดนะครับ ก็จะได้ค่าประมาณนี้ออกมานะครับ มาถึงค่าแก้นะครับ ช่องของค่าแก้ มีสูตรดังนี้นะครับ ระยะทาง backsight บวก ระยะทาง foresight หารด้วยระยะทางทั้งหมด คูณค่า error ที่เกิดขึ้น ระยะทาง backsight บวกระยะทาง foresight หารด้วยระยะทางรวมคือ สองช่องนี้บวกกัน คูณด้วยค่า error ค่า error ที่ได้ คือ นำเอา ค่าระดับ สุดท้ายลบค่าระดับแรก จะได้เป็นค่า error ออกมา คำนวณออกมา ได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใส่ลบให้มัน เนื่องจาก ความ error ที่เกิดขึ้น มากกว่า ค่าที่เรากำหนดขึ้นมา เพราะฉะนั้นจึงต้องลบ ค่าแก้ช่องถัดมา ถัดมานะครับ ก็ใช้สูตรเดิมนะครับ นำเอาระยะทาง backsight บวกกับระยะทาง foresight สองช่องนี้นะครับ บวกกับสองช่องนี้ หารด้วยระยะทางรวม สองช่องนี้บวกกันนะครับ คูณด้วยค่า error คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า ได้ค่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ทำไปเรื่อยๆจนครบ ทุกช่องนะครับ ช่องสุดท้ายจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เพื่อเช็คความถูกต้อง เราจะทำการนำเอาค่าระดับตัวสุดท้ายลบกับค่า แก้ตัวสุดท้าย จะได้เท่ากับค่าระดับตัวแรก ถ้าถูกแสดงว่า ทำการแก้ถูกต้อง มาถึงช่องสุดท้ายของเรานะครับ ค่าระดับ ที่ปรับแก้แล้วนะครับ ได้จากช่องค่าระดับ ลบค่าแก้ จะได้ค่าระดับที่ปรับแก้ออกมานะครับ คือเอา หนึ่งร้อยสิบ จุดศูนย์เจ็ดเจ็ด ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ ได้ค่าออกมาเท่ากับ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหก ต่อไปก็จะเป็น ช่องนี้ บวก ลบช่องนี้จะได้ค่าช่องนี้ออกมา ทำไปเรื่อยๆจนครบ ทุกช่อง จะได้เป็นค่า ระดับที่ปรับแก้แล้ว ค่าที่ปรับแก้แล้วสุดท้ายจะเท่ากับค่า ระดับที่เราตั้งขึ้นมา เราจะรู้แล้วว่า หมุดแต่ละหมุด มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางเท่าไหร่ ก็จะจบการคำนวณไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไม่จบที่ตรงไหนแม้จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง